สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้กลับมาพบกันกับรายการตะเวนหม่ำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะนิวพาคุณผู้ชมนะคะ มายืนอยู่ที่บริเวณหน้าร้าน Tsunami Sushi Buffet นะคะ วันนี้ค่ะแน่นอนนะคะว่าเราจะมาริมลองนะคะ รสชาติอาหารนะคะสไตล์ญี่ปุ่นกันอย่างแบบโอ้โหอร่อยอร่อยกันอย่างแน่นอนเลยวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะจะบอกว่าเข้ามาในร้านแล้วนะคะบรรยากาศเนี่ยเหมือนไปอยู่ที่ฮอกไกโดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ข้างๆนิวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเจ้าของร้านสุดสวยของเรานะคะคุณจูนนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณจูนคะในส่วนของร้านสึนามิของเราเนี่ยเปิดบริการมานานหรือยังคะ
ก็จริงๆเนี่ยร้านเรามีสองสาขานะคะ สาขาแรกที่ทุกคนหลายๆท่านน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างก็คือที่ถนนสายสามสาขานั้นเราก็เปิดมาประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วค่ะแล้วก็ส่วนสาขาใหม่ที่ซอยชัยพฤกษ์ที่นี่ก็เปิดมาได้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมถามหน่อยว่าตรงนี้เนี่ยมาเปิดใหม่นี่ลูกค้าตามมาเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหมคะ
ก็มีทั้งลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่าก็มีค่ะ เพราะว่าอย่างบางท่านมาจากทางสัตหีบก็จะมาทางนี้ก็จะใกล้กว่าค่ะ
นะคะแต่ว่าคุณจูนเนี่ยบอกว่าขนาดนี้ขนาดบอกว่าไม่ค่อยแน่นมากแต่ถ้าเกิดว่าจะมาทานเนี่ยต้องมีการล็อกคิวไว้ก่อนเลยทีเดียว
นิดนึงค่ะก็คือพอดีเนื่องจากร้านเรามีที่นั่งค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะเพื่อป้องกันความผิดหวังก็ถ้าเกิดต้องการความชัวร์ก็แนะนำให้จองดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะแล้วในส่วนของเมนูล่ะคะร้านของเราเนี่ยมีเมนูให้เลือกมากมายเลยทีเดียวอะไรยังไงบ้างคะในส่วนตรงนี้
ใช่ คือร้านเราเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นซูชิบุฟเฟ่ต์นะคะแต่จริงๆเนี่ยอาหารที่เราเสิร์ฟมีตั้งแต่อาหารทานเล่นมียำแบบแซ่บๆนะคะสำหรับคนไทยมีทั้งซูชิซาชิมิปลาดิบแล้วก็ข้าวหน้าต่างๆปลาย่างเนื้อย่างเรียกได้ว่ามาทีเดียวคุ้มนะคะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเรามีประมาณหนึ่งร้อยรายการสำหรับร้านใหม่เนี่ยเราเพิ่มขึ้นเป็นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบรายการเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะแล้วตรงนี้เนี่ยในส่วนของบุฟเฟ่ต์อยากจะบอกว่ารวมน้ำด้วยราคาอะไรยังไงบ้างคะตรงนี้
ตอนนี้บุฟเฟ่ของเรานะคะนอกจากอาหารที่ทุกท่านสั่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่ารายการนะคะในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเรามีเครื่องดื่มเป็นพวกน้ำอัดลมชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นแล้วก็ไอศครีมให้ด้วยค่ะ
นะคะเห็นบอกว่าโอ้โหที่นี่เนี่ยใช้ในส่วนของแซลมอนเป็นแซลมอนสดเนื้อทุกอย่างนี่สดหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะคือร้านเราเนี่ยจะเน้นเรื่องคุณภาพความสดของปลามากอย่างแซลมอนเนี่ยจะเป็นปลาแซลมอนที่เรานำเข้าจากนอร์เวย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะบินมาเนี่ยสัปดาห์ละสองครั้งเพื่อให้ได้ความสดมากที่สุดค่ะ
อืมนะคะคุณผู้ชมเนี่ยจะสดขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะอาหารไปลองชิมในส่วนของซูชิที่นี่กันดีกว่านะคะว่าจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มานั่งกันอยู่บริเวณโต๊ะอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตรงหน้าของเรานี้นะคะโห เหมือนสวรรค์จริงๆคุณผู้ชมแต่ว่าจะบอกว่าแค่นี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีเมนูอาหารถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมนูด้วยกันนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงในส่วนของน้ำดื่มที่นี่อยากจะบอกว่าฟรีนะคะคุณผู้ชมไม่อั้นเช่นเดียวกันนะคะและก็แน่นอนค่ะตรงหน้าของเรานี้นะคะสาวกอาหารญี่ปุ่นสาวกแซลมอนสาวกซาซิมินะคะแน่นอนว่าชอบเนี่ยอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าใครที่มารับประทานร้านสึนามิแห่งนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาแนะนำเมนูกันก่อนดีกว่าเมนูแรกนะคะคุณผู้ชมที่เราจะแนะนำนะคะตรงหน้าเรานี้เลยค่ะเป็นในส่วนของซาซิมิรวมนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะก็จะมีในส่วนของแซลมอนค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็จะมีทูน่ามีชิโร่มากุโร่นะคะแล้วก็มีคาจิกิแล้วก็มีในส่วนของเนื้อปลาซาบะนะคะเป็นปลาซาบะดองนั่นเองแล้วก็ไข่หวานรวมไปถึงในตัวของปลาหมึกยักษ์นะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าจานนี้เนี่ยใครมาสั่งนะคุ้มมากๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นส่วนของซาซิมิรวมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมต่อมาค่ะในส่วนของซาซิมิแล้วก็จะมีในส่วนของข้าวปั้นนะคะตรงนี้เลยเป็นส่วนของข้าวปั้นรวมเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เนี่ยข้าวปั้นซูชิรวมนะคะก็จะมีในส่วนของเนื้อต่างๆนะคะที่เรียกได้ว่าสาวกซูชิเนี่ยมาชิมแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเนื้อที่นี่นะคะเขาใช้เนื้อกันแบบว่าสดๆมีการสั่งแซลมอนจากแซลมอนนอร์เวย์แล้วก็ในส่วนของเนื้อที่เป็นเนื้อปลานะคะมีการ import เข้ามาเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็มาในส่วนของซูชิอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะนี่เลยนะคะก็จะเป็นส่วนของซูชิเนื้อวากิวนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นซูชิข้าวปั้นหน้าปลาไหลฮานาโกะนั่นเองนะคะคุณผู้ชมใครที่ชอบในส่วนของปลาไหลเนี่ยแนะนำเลยนะคะแล้วก็อันนี้ในส่วนของเนื้อวากิวอยากจะบอกว่า เนื้อก็คือไม่ไม่ใช่เนื้อที่แบบว่าสุกมากจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะก็เหมาะพอดีคำด้วยในการปั้นออกมานะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะในส่วนของซูชินะคะตรงหน้าของนิวนี้ค่ะ เป็นในโซนของ เทมปุระ spicy roll นั่นเองนะคะคุณผู้ชมใครที่ชอบในส่วนของเทมปุระแล้วก็ชอบในส่วนของซูชิโรเนี่ยเมนูนี้ก็แนะนำค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นเมนูซูชิของเรานะคะก็นี่เลยค่ะเป็นส่วนของแคลิฟอร์เนียนะคะหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตัวของแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นนะคะซึ่งเป็นการโรยในส่วนของไข่กุ้งนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมอีกอย่างนึงค่ะคุณผู้ชมคะต่อมากันเรื่อยๆเลยเนาะเมนูของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งตรงหน้าของนิวนี้ค่ะเป็นในส่วนของเนื้อเทอริยากินะคะคุณผู้ชมใครที่ชอบในส่วนของเทอริยากิเนี่ยเปลี่ยนจากไก่มาลองทานเนื้อทานหมูกันบ้างนะคะคุณผู้ชมแน่นอนค่ะว่าถูกอกถูกใจทุกคนกันอย่างแน่นอนค่ะตรงหน้าตรงนี้ของนิวนะคะอีกหนึ่งเมนูค่ะเป็นเมนูที่หลายๆคนนะคะคนไทยเนี่ยชอบมากๆกันเลยทีเดียวนะคะในส่วนของยำแซลมอนนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะตัดในส่วนของอาหารญี่ปุ่นกับอาหารไทยมารวมกันนะคะเป็นเมนูฟิวชั่นนั่นเองนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะต่อมานะคะอันนี้เนี่ยเป็นส่วนของแซลมอนเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นท้องแซลมอนย่างนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเมนูนี้เนี่ยนิวชอบมากๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเนื้อแซลมอนเนี่ยจะมีในส่วนของความมันนะคะคุณผู้ชมทำให้คุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนสวรรค์เลยเข้าไปในปากก็นุ่มปากแล้วก็ได้กลิ่นในส่วนของเตาย่างอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งค่ะเป็นเมนูที่เป็นเมนูปลานะคะคุณผู้ชมนี่เลยเป็นปลาไข่ย่างเกลือนะคะคุณผู้ชมใครนะคะที่เคยทานปลาไข่ที่เป็นในส่วนของทอดเดี๋ยววันนี้มาลองชิมในส่วนของรสชาติการย่างเกลือกันนะคะแน่นอนว่าเด็ดไม่แพ้กันค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่นี่เนี่ยนอกจากเขาจะมีในส่วนของอาหารนะคะที่เป็นจานหลักแล้วยังจะ ยังจะมีในส่วนของอาหารทานเล่นอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะอาหารทานเล่นหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะคะเป็นสาหร่ายวากาเมะนั่นเองนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่ายำสาหร่ายวากาเมะนะคะคุณผู้ชมใครที่ชอบรับประทานเนี่ยที่นี่เนี่ยรสชาติเนี่ยเด็ดไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะเป็นเมนูแมงกะพรุนนะคะนี่เป็นแมงกะพรุนน้ำมันงานะคะคุณผู้ชมใครที่ชอบรับประทานเนี่ยโอ้โหแน่นอนนะคะตัวแมงกะพรุนเนี่ยมีความกรุบกรอบอยู่แล้วนะคะมาผสมกับตัวน้ำมันงาเนี่ยเรียกได้ว่ามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะคุณผู้ชมคะเมนูทานเล่นของเราเมนูสุดท้ายนะคะก็เป็นในส่วนของสลัดไข่กุ้งนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบรับประทานในส่วนของไข่กุ้งที่นี่เลยหลายๆเมนูนะคะก็มีการโรยไข่กุ้งมาแต่อันนี้เนี่ยจะได้รสชาติของไข่กุ้งที่เต็มปากเต็มคำนะคะคุณผู้ชมใครที่ชอบรับประทานเนี่ยแนะนำว่าสั่งเมนูนี้เป็นเมนูทานเล่นๆนะคะแต่ว่าเวลารับประทานไปแล้วเนี่ยรสชาติเนี่ยไม่เล่นเลยนะคะคุณผู้ชมอร่อยเด็ดมากๆเลยสำหรับจานนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็มาถึงเมนูข้าวของเรานะคะเมนูนี้ค่ะในมือของนิวนะคะหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับเมนูแกงกะหรี่กุ้งเทมปุระนั่นเองนะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยทานในส่วนของแกงกะหรี่เนื้อแกงกะหรี่ไก่นะคะแต่ที่นี่เนี่ยมีเมนูในส่วนของแกงกะหรี่กุ้งเทมปุระนะคะแน่นอนว่าในส่วนของข้าวก็เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ รสชาติอันนี้เนี่ยแค่ดมกลิ่นก็หอมแกงกะหรี่แล้วนะคะคุณผู้ชมยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลองชิมจานนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะมาพูดคุยกับคุณจูนกันต่อเมื่อสักครู่นี้จะบอกว่าลองรับประทานในส่วนของตัวปลาทุกตัวเนี่ยสดมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของพวกที่เป็นอาหารทานเล่นด้วยก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็น main course ก็ดีเนี่ยรสชาติกลมกล่อมมากนะคะคุณจูนคะใครจะมาที่นี่นะคะคุณผู้ชมแนะนำเลยนะคะอยากรับประทานปลาดิบให้นึกถึงร้าน
ขอบคุณมากค่ะ
Tsunami Sushi Buffet นะคะคุณผู้ชมมาที่นี่เนี่ยครบแน่นอนเลยแต่ว่าอยากจะถามคุณจูนหน่อยว่าในส่วนของราคาอาหารยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะคะสำหรับสาขาชัยพฤกษ์นะคะเป็นสาขาที่เปิดใหม่เราก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเน็ตต่อท่านนะคะโดยราคาเนี้ยคุณลูกค้าสามารถนั่งรับประทานสั่งได้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมนูภายในเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะโดยที่เราจะรวมในส่วนของเครื่องดื่มที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะคะมีน้ำอัดลมชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นแล้วก็ตบท้ายด้วยไอศครีมค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนของโซนชัยพฤกษ์คะ
ร้านของเรานะคะอยู่ที่ซอยชัยพฤกษ์หนึ่งคือถ้าเกิดว่าเข้าจากทางฝั่งสุขุมวิทเนี่ยคือสิบเมตรปุ๊บซ้ายมือจะเห็นป้ายซูนามิเลยค่ะรับรองหาไม่ยากค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของจะบอกว่าใครที่มาที่นี่เนี่ยร้านเปิดปิดตั้งแต่เวลากี่โมงคะ
สำหรับสาขาซอยชัยพฤกษ์นะคะจะเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารนะคะเวลาบ่ายสี่โมงถึงสี่ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
นะคะสี่โมงถึงสี่ทุ่มตอนแล้วอีกสาขาหนึ่งล่ะคะ
ค่ะ สำหรับสาขาสายสามนะคะก็คือวันหยุดจะสลับกับสาขานี้นิดนึงนะคะสายสามจะหยุดทุกวันจันทร์แล้วก็เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มค่ะ
นะคะแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาเนี่ยก็จะบอกว่าให้ walk walk in เข้ามาเนี่ยบางทีก็อาจจะโต๊ะเต็มสักนิดนึงโทรมาจองอะไรยังไงบ้างคะถ้าเกิด
หนึ่ง ได้ค่ะสำหรับเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถโทรจองนะคะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมจะบอกว่าตรงนี้นะคะใครที่อยากจะมารับประทานตรงนี้เนี่ยก็ย้ำกันสักนิดนึงในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ สี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะเน็ตนะคะต่อหัวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็แน่นอนนะคะว่าฟรีในส่วนของเครื่องดื่มด้วยรวมถึงไอศครีมเนี่ยรวมอยู่แล้วใน
สี่สิบเก้าบาท
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะคุณผู้ชมเอ้ย สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะและในส่วนของเมนูอาหารเนี่ยมีให้เลือกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมนูนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้าน Tsunami Sushi Buffet นั่นเองนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีในส่วนของใบการันตีความอร่อยนะคะมามอบให้คุณจูนด้วยขอด้วยค่ะ นี่เลยนะคะขอมอบให้ไว้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะนี่เลย
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะมีร้านไหนที่เด็ดๆดังๆเนี่ยอยากจะให้เราทางรายการตะเวนหม่ำนะคะไปมาการันตีแบบนี้นะคะคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมโทรมานะคะที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างจอนี้สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีคุณจูนมากขอบพระคุณคุณจูนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณผู้ชมคะเราสองคนเนี่ยต้องขอตัวลาคุณผู้ชมก่อนนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับใครที่มีร้านอาหารไหนนะคะก็แนะนำได้กับทางรายการของเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ